มาดูหน้างานอีกหน้างานหนึ่งครับที่เขากำลังทำอยู่ที่ราชภัฏศรีสะเกษครับ เจอกับเจ้าซันวาด SWE 210E ครับ สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทั้งได้ตั้งเพจกับกระผมใจหนุ่มต้นก้นมาโคนจ่าพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตเหมือนเดิมนะครับ ก็ มาเจออีก หนึ่งยี่ห้อครับของจีนนะครับ อันนี้ผมว่าไม่จุกจิกนะเรื่องคันนี้นะครับ SWE 210E เนี่ยน่าจะเป็นเครื่อง Isuzu นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu 6VG นะครับ ก็ ถ้าเป็นเครื่องไดเรกแล้วก็ แจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลย โอ้อันนี้ทำไมทางมันสูงอย่างเลยมันต้อง ถนนที่จะทำ8 เมตรครับ รถเกียรจะมา ทำอะไรยังไงเนี่ย มันสูงซะเหลือเกินครับนี่ดู หน้างานฝั่งโน้นเป็นห้วยนะครับ หวาดเสียว <laughs> เขาจะทำเป็นถนนลาดยางนะครับ อันนี้ก็เลยมาดูเจ้า ซันวาด ทำงาน ทำการเคลิ่ง มันต้องตัดดินเบนดินลงดีๆครับแล้ววิ่งดินใส่อีกเยอะ ตอนนี้หน้างานหน้าทางนี้น่าจะมีสัก1 2 3 4 5 เมตรครับ ทั้งหมด8 เมตร10 เมตรกับไหลทางก็ต้อง เอาดินออกเยอะๆหน่อย คงได้วิ่งดินใส่เยอะครับ แมคโคร ที่ทำอยู่ตอนนี้มีคันเดียวครับ ถ้าเข้าอีกสักคันเลยน่าจะดีกว่าน่าจะดีนะครับไม่ใช่ดีกว่าดี <laughs> อันนี้กำลังเคลียร์ลิงป่าครับ สองฝั่งทางเนี่ย มีแต่ หลุม <laughs> มันต้องเบนออกให้ดีครับมันก็จะทำได้นะ ไม่งั้นก็ไม่จบ เราก็ต้องขุดตอออกนะครับขุดตอออกขุดต้นไม้ออก แล้วก็ไล่ดินไล่ระดับดีๆนะครับ มันก็จะจบ สำหรับไอ้ตัวนี้ผมว่า มันน่าจะไม่จุกจิกนะครับ มันน่าจะไม่จุกจิกเพราะว่าไฟฟ้าไม่เยอะ น่าลองครับต้องไปดูกันที่การ advance ครับการดูแลการ บริการหลังการขายนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าศูนย์เยอะถ้าอะไรเยอะ ก็น่าเล่นครับ ถ้าอะไรไม่เยอะก็ ไม่น่าเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูแต่ถ้าสั่งแล้วได้เลย ไม่เยอะแต่สั่งแล้วได้เลยสั่งบริษัทก็น่าซื้อครับทุกอย่างอยู่ที่อะไรนะครับ ตอนไม่พังไม่เป็นไรครับแต่ตอนพังไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเนี่ยปวดหัวครับ <laughs> เหมือนบางยี่ห้อนะว่าบางยี่ห้อเนี่ยสั่ง2 เดือนยังไม่ได้เลยอะไร ปวดหัวไม่มีขายครับต้องเทียบอย่างเดียว ของตรงยี่ห้อตรงรุ่นไม่มีครับ ถ้าเป็น แคทเป็นโกเบเนี่ยโอ้โหเยอะครับสั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งวันนี้ถ้าไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้เขาส่งครับ อันนี้กำลังทำการเคลียร์ลิงครับ ก็สำหรับ รถชุด เราก็ค่อยจะเข้านะ ก็จะเข้ามาดู วันนี้มาดูหน้างานนะครับ ก็ต้องตัดดินลงดีๆครับ เพราะมันสูงซะเหลือเกินนะ ดู แต่ฟังเสียงมันก็ เจอหนักๆทำไมมันเป็นยังไงไม่เออ หรือเขาเร่งเบานะครับน่าจะเร่งเบาเร่งไม่แรง ถ้าเร่งแรงกว่านี้ก็น่าจะปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด อันนี้น่าจะ save น้ำมันนะครับ โดนจ้างรายวันแน่เลยแบบนี้ <laughs> แล้วก็มีน้ำมัน เปียกอยู่นะน่าจะออกจาก กระบอกบนนะครับ ซีลน่าจะไปแล้ว อ๋อไปแล้วก็ต้องซ่อมหน่อย ลงที่ต้นไม้นะ ยังไม่เอาลงครับ ขุดออกขุดออก เก่าสมัยยาก <laughs> ลงต้นไม้ลงไปเลย <laughs> เอาหรือว่าเขาไม่เอาออกครับ ไอ้นี่ผมแค่เดาเฉยๆหรอก มาดูกัน น่าจะกี่ปีแล้วคันนี้ ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเวลาดึงหนักๆมีเสียง อ่อนลงครับ หรือว่าเขา เร่งเครื่องเบาแหละตามที่ผมบอกนะถ้าเร่งเครื่องหนักกว่านี้ก็น่า จะดีอยู่ เพราะว่าเป็นงานเคลิงงานรายวันครับก็ เอาเบาไปก่อน ก็ต้องตัดระดับแล้วก็ไล่อัดบดอัดขึ้นมาใหม่ไม่ค่อยจะได้นะ ถนนครับ ไม่งั้นไม่แน่นแน่ เนาะเสียลิงก็ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็มาเจออยู่ในป่าเนี่ยป่าของจริงครับฝั่งโน้นเป็นห้วยนะ ฝั่งนี้เป็นห้วยไม่ใช่ป่าธรรมดาฝั่งนี้เป็นห้วยห้วยหนองคลองบึง แต่อย่าตกลงไปแล้วกันหวาดเสียวครับ <laughs> สูงซะเหลือเกิน ก็ยืนอยู่ได้แค่ข้างหลังนะครับ เอาขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่องอุบล ดั้มซิ่งครับฝาก กดติดตามกด subscribe ครับมีงานมีการอย่าลืมเปิดใจกันหาพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์0863921131ครับ0863921131นะครับ ยินดีบริการยินดีรับสายพี่น้องบัดสมองสบอนครับ อยากขุดโคกหนองนาอยากได้อะไรติดต่อเราเข้ามาครับ มีให้บริการทุกสิ่งทุกอย่างครับ คลิปนี้ลาพระจากครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ